สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเตือนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เคลียร์ป่าแดงหรือป่าม่วง ให้รีบเคลียร์กันนะครับ เพื่อรับของรางวัลเพราะในวันที่ 25 นี้ หลังจากเกมอัปเดต patch ตัวเกมจะเอาป่าแดงและป่าม่วงออก และจะทำการเปลี่ยนแปลงระบบไปพอสมควร อย่างแรกเลยก็คือจะนำป่าแดงและป่าม่วงออกจากเกม และจะเพิ่มโหมดใหม่เข้ามาแทน และในส่วนที่เปลี่ยนต่อมาก็จะเป็นรถ โดยตัวรถจะให้ Echo Crystal มากขึ้น แต่ตัวเราจะไม่สามารถรับทองจากตัวรถได้แล้ว แต่เราสามารถหาทองได้ในโหมดใหม่ โดยในตัวโหมดใหม่จะเป็นการเล่นป่าแบบทีม ซึ่งในการลง 1 ครั้งจะใช้ตะเกียง 1 อัน และตะเกียงจะรีเซ็ตทุกตี 5โดยจะให้วันละ 2 อัน และในส่วนของตะเกียงที่ไม่ได้ใช้ในวัน เกมจะสามารถสะสมได้มากสุด 10 อัน โดยตัวโหมดใหม่จะมีการแยกระหว่างทองและ Echo ออกกันอย่างชัดเจน โดยในป่าแรกจะให้ทองและวัตถุดิบในการปรุง potion และในป่าที่ 2 อย่าง Shivering Shadow ก็จะให้ Echo อย่าง Hermione Snape Longbottom แล้วก็ส่วนผสมยา และในส่วนป่าที่ 3 อย่าง Midnight Moonshine จะให้ Echo อย่าง Harry Bellatrix Newt และส่วนผสมปรุง potion และในป่าสุดท้ายอย่าง Whispering Willow ให้ Echo อย่าง Hagrid Fred Dobby แล้วก็วัตถุดิบปรุง potion โดยระดับความยากที่เราสามารถลงได้จะปลดตาม spellbook ของผู้เล่น และจะมีโหมดใหม่อย่าง Off the Path ที่จะเป็นการลงแบบทีมเพื่อ drop ตัวกุญแจและเพชรเป็นของรางวัล โดยความยากจะมีทั้งหมด 6 ระดับ ก็ในส่วนของการอัปเดตป่าก็จะมีเพียงเท่านี้ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังดอง quest ป่าไว้ยังไม่ได้ทำการเคลียร์เพื่อรับของรางวัลในการเคลียร์ครั้งแรก ก็อย่าลืมไปลงกันนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า patch ในอนาคตจะเป็นยังไง ก็อยากให้เคลียร์กันไว้ก่อนนะครับ และในส่วนของคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ